ความสุขนะคะ เขาทำกันยังไง นั่งเล่นนะคะ นอนเล่น เมื่อกี้ใบตองเห็นไหม เล่นกับผีเสื้อ ผีเสื้อมาแล้ว ใบตองมาเขาก็เล่นกับใบตองนะคะ ลมมาเขาก็ชอบ นี่คือคนมีความสุข อันนี้หนูอะไรเอ่ย หนูพุแน่เลย หนูพุเขาจะชอบธรรมชาตินะคะ จะชอบอยู่คนเดียว เขาก็ชอบนั่งดูใบไม้ใบหญ้า ดูธรรมชาติของเขาเห็นไหมคะ เขาก็นั่งดูของเขาไป ลมมาวิววิววิว เขาก็นั่งเล่นกับใบตองไป นี่หนูพุ หนูพุผู้รักธรรมชาติ ได้ยินเสียงนกจิ๊บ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  ดูผีเสื้อบินตามดอกไม้ ธรรมชาติมันกว้างดี หนูพุก็มีความสุขมากๆ เลย